ดูดวง 12 ราศี รายสัปดาห์ประจำวันที่ 1-7 เดือนเมษายน 2566 ท่านที่เกิดราศีเมษเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีนะคะ ท่านควรดูแลสุขภาพตัวเอง พักผ่อนให้เพียงพอและระมัดระวังเรื่องอาหารการกิน รวมถึงการพูดจาต้องใช้ความระมัดระวังหรือต้องวิเคราะห์ให้ดีก่อนที่จะพูดอะไรออกไป วันที่ 1-3 การงานของคุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือบางท่านต้องอึดอัดเพราะผู้ใหญ่ หรือบางท่านมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องผู้ใหญ่จะไม่สบาย หรือบางท่านควรจะไปทำบุญ หาที่สงบจิตสงบใจ วันที่ 4 ที่ 5 การงานของคุณการเจรจาต่างๆ ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมและชั้นเชิง รวมถึงจะมีความยุ่งยากเรื่องเอกสาร วันที่ 6 ที่ 7 คุณจะมีรายจ่ายเยอะมาก จะมีการจ่ายเงินจ่ายทองเพื่อการลงทุนหรือ ทำอะไรเพื่อตัวเอง อย่างเช่น การไปเสริมสวย หรือการซื้อเสื้อผ้า การซื้ออะไรเพื่อตัวเอง เพื่อความสุขสบายของตัวเอง ด้านความรักชาวราศีเมษช่วงนี้จะมีเสน่ห์ จะมีคนเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่า ก็จะเข้ามาสานสัมพันธ์ แนะนำว่าดูให้ดีก่อนนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว คนที่เปิดใจคบหาดูใจกันแล้ว ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะตามใจคู่ของคุณ คู่ของคุณอาจจะต้องใช้เงินใช้ทองมากเกิน ดูดวงท่านที่เกิดราศีพฤกษ์ระหว่างวันที่ 1-7 เดือนเมษายน 2566 วันที่ 1-3 คุณจะประสบความสำเร็จในด้านการงาน หรือผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดี ท่านใดที่เจรจาเรื่องสำคัญ หรือติดต่อกับลูกค้าอยู่ก็จะได้มีโอกาสได้รับข่าวดี รวมถึงมีโชคมีลาภ มีโชคจากการเสี่ยง แนะนำว่าให้เสี่ยงไว้ด้วยค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ควรจะหมั่นทำบุญ หรือผู้ใหญ่ไหว้วานอะไรก็ให้ทำตามนั้น คุณจะได้รับความโชคดีวันที่ 3-5 การงานของคุณจะยุ่งมาก คุณต้องระมัดระวังเรื่องเอกสาร เรื่องการเจรจาต่างๆ รวมถึงการวางแผนในการทำงานของคุณ การวางแผนการใช้จ่ายเงินทอง จัดสรรบัญชีให้ดีค่ะ และเป็นช่วงที่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องมิจฉาชีพ หรือบางท่านก็อาจจะถูกติฉินนินทาได้ง่าย หรือถูกใส่ร้าย หรือการถูกเข้าใจผิดได้ง่าย วันที่ 6 ที่ 7 คุณต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายเงินทอง รวมถึงการ ลุ่มหลงในอบายมุขต่างๆ หรือการท่องเที่ยวยามค่ำคืน ถ้าหากว่าท่านไม่ได้ไปก็ถือว่าดีแล้ว แต่ท่านใดถ้าไปก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะ รวมถึงเรื่องของความรักอย่าไปลุ่มหลงอะไรมากมายในช่วงนี้ สำหรับคนโสดต้องดูให้ดีก่อนว่าคนที่คุณเล็งไว้หรือคนที่เข้ามาเนี่ย เขาเป็นคนเช่นไรมาหลอกหรือว่ามาจริงใจ อย่าเพิ่งไว้ใจเขามากจนเกินไป สำหรับคนที่มีครอบครัวก็ต้องระมัดระวังอย่าเผลอใจไปชอบใคร อย่าให้ความรักมีปัญหาขึ้นมาได้ดูดวงท่านที่เกิดราศีเมถุนระหว่างวันที่ 1-7 เดือนเมษายน 2566 ชาวราศีเมถุนช่วงนี้การงานค่อนข้างดี ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดีมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการทองคุณก็มีใช้จ่ายเยอะ ด้านความรักสำหรับท่านที่มีครอบครัวแล้วจะให้การสนับสนุนกันดีมาก สำหรับคนที่เปิดตัวคบหาดูใจกันช่วงนี้คู่ของคุณอาจจะเจ็บป่วยไม่สบาย หรือมีเรื่องที่ทำให้คุณต้องหนักอกหนักใจบ้าง สำหรับคนโสดก็จะมีคนเข้ามาพูดคุยก็เป็นช่วงเวลาที่คุณมีเสน่ห์มาก สิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่อง การใช้รถใช้ถนนต้องระมัดระวัง รวมถึงเรื่องรถของคุณก็เช็คลมยางด้วย อย่าขับรถเร็วมากจนเกินไป